สวัสดีครับ วิชาพลศึกษา ประถมศึกษาปีที่ 3 นำเสนอโดยครูโอ๊ต นายพุทธิพงษ์แสงลุงเพชร ครูผู้สอนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา สัปดาห์ที่ 4 นี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องการละเล่นพื้นเมือง การละเล่นพื้นเมืองเป็นการละเล่นเพื่อความสนุกสนาน การเล่นเพื่อการแข่งขัน หรือเป็นกิจกรรมในยามว่าง เราควรเลือกเล่นให้เหมาะสมกับตัวเรา ควรปฏิบัติตามกฎกติกาและข้อตกลงในการเล่น สาระการเรียนรู้ 1. การเลือกออกกำลังกาย การละเล่นพื้นเมือง และเล่นเกม 2. การละเล่นพื้นเมือง การละเล่นพื้นเมืองเป็นการออกกำลังกายเพื่อความสนุกสนาน และพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหว อีกทั้งเป็นการแสดงออกถึงวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดมาแต่โบราณ การเลือกออกกำลังกาย การละเล่นพื้นเมือง และเล่นเกม กิจกรรมออกกำลังกาย การละเล่นพื้นเมือง และการเล่นเกมมีมากมายหลายประเภท บางประเภทเล่นในร่ม บางประเภทเล่นกลางแจ้ง บางประเภทเล่นเดี่ยว บางประเภทเล่นเป็นกลุ่ม ดังนั้นเราจึงควรเลือกออกกำลังกาย การละเล่นพื้นเมือง และการเล่นเกมให้เหมาะสมกับจุดเด่นจุดด้อย และข้อจำกัดของตนเองมี 4 ข้อดังนี้ 1. รูปร่าง ลักษณะของตนเอง เช่น รูปร่างอ้วนมีน้ำหนักมาก ควรเลือกกิจกรรมที่ไม่ใช้ความเร็วมาก 2. วัย วัยเด็กชอบเคลื่อนไหวตลอดเวลา จึงเหมาะกับกิจกรรมหรือออกกำลังกายที่เพิ่มความคล่องแคล่วว่องไว การเล่นเป็นกลุ่ม และการละเล่นต่างๆ 3. เพศ ชายและหญิงมีความแตกต่างกันทั้งรูปร่างความถนัดและความสนใจ 4. สภาพร่างกายและจิตใจ การเล่นแต่ละชนิดต้องการผู้เล่นที่มีความสามารถแตกต่างกัน บางประเภทต้องใช้ทักษะและความคล่องแคล่วว่องไว ดังนั้นการเลือกการออกกำลังกาย การเล่นพื้นเมือง และการเล่นเกม จะต้องมีความเหมาะสมกับจุดเด่นจุดด้อยและข้อจำกัดของตนเอง การละเล่นพื้นเมือง การละเล่นพื้นเมืองคือเกมการเล่นที่ได้รับการสืบทอดจากบรรพบุรุษที่นิยมเล่นกันแต่ละท้องถิ่น โดยใช้อุปกรณ์การเล่นจากธรรมชาติ การเล่นพื้นเมืองมีดังนี้ 1. การเล่นเดินกะลา 2. การเล่นไอ้เข้ไอ้โข่ง 3. การเล่นมอญซ่อนผ้า 4. การเล่นโพงพาง 5. การเล่นโป้งแปะ 6. การวิ่งเปี้ยว สรุปสาระสำคัญ การเล่นพื้นเมืองเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง ที่พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง มีความคล่องแคล่วว่องไว มีไหวพริบ และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งเราเลือกเล่นให้เหมาะสมกับจุดเด่นจุดด้อยและข้อจำกัดของตัวเอง แบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่ 13 ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดพลศึกษา ป .3 นะครับ หน้า 101 ถึง 103 ตอนที่ 1 มี 10 ข้อนะครับ ให้นักเรียนทำทั้งหมด 10 ข้อ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยและให้คะแนนในช่วงเปิดเทอมนะครับ พบกันตอนเปิดเทอม สวัสดีครับ